สวัสดีครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ตัวรองท็อปก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ ล้อแม็กสีดำนะครับ ในส่วนของ Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนี่มีอยู่ สอง รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีดำกับล้อแม็กสีทองนะครับ ล้อแม็กสีทองนี่สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ส่วนล้อแม็กสีดำสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ วันนี้ที่เข้ามาก็จะเป็นตัว ล้อแม็กสีดำนะครับ สีน้ำตาลใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นี่มีให้เลือกอยู่สี่สีนะฮะ ก็จะมีสีน้ำตาล สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เนี่ยตัวรองท็อปก็จะจะสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะครับ มีที่แขวนของนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะ แล้วก็มีตัวสตาร์ทเท้าด้วยนะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กสีทองนี่จะไม่มีตัวสตาร์ทเท้านะฮะ แล้วก็ เบรกก็จะเป็นแบบ combine เบรกนะฮะ สีน้ำตาลก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลออกด้านๆนะครับ แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ ตัวใหม่จะไม่มีคำว่า i นะฮะ ก็จะเป็นแค่ หนึ่งสองห้า อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะทับทิมสะท้อนแสงนะครับ นี่ฮะล้อแม็กสีดำ แล้วก็โลโก้สีดำนะครับ แต่ผ้าเบาะนี่จะออกสีดำ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานะครับ ส่วนระบบไฟก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นแบบไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับ สีน้ำตาลนี่สวยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นนะ ก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็รุ่นล้อแม็กสีดำนะฮะ สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ แล้วก็มีสตาร์ทเท้า แล้วก็ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีทองนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็มีรุ่นพิเศษนะฮะ ก็จะเป็นรุ่น limited นะฮะ ตัวนั้นก็จะเป็นสีขาวนะฮะ ที่เป็นตัวแต่งนะครับ ตัวนั้นทำมาแค่ ห้าร้อย คันนะ ตอนนี้รถก็หมดแล้วนะครับ ในส่วนของราคาของรุ่นนี้นะฮะ สำหรับตัวรองท็อปนะฮะ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะ ของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จให้นะฮะ มีที่แขวนของให้นะฮะ แล้วก็มีสตาร์ทเท้านะครับ ยูบอกนี่ใส่ของได้ สิบเจ็ด ลิตรนะฮะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันก็ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาที่ติดมากับรถนะ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าทางร้านของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ เพราะว่าของเราก็จะมีค่าโอน ค่าทะเบียน ค่าพรบนะ หกหมื่นสี่ร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะ สีน้ำตาลนะ ปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ ตัวใหม่จะไม่มีเครื่องมือมาแล้วนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ Honda เขาก็ทำเหมือน เวฟร้อยสิบเลยนะเวฟร้อยสิบไม่มีเครื่องมือมาให้แล้วนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะที่ออกรถไปนะแล้วก็บอกว่าทำไมรถใหม่ไม่มีเครื่องมือนะ ก็คือตอนนี้ Honda เขาไม่ได้ใส่มาแล้วนะสำหรับเครื่องมือ ที่เป็นไขควงกับบล็อกหัวเทียนนะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับท่านใดสนใจนะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะฮะที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับเงินสด หกหมื่นสี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะสีดำตัวรองท็อป สีน้ำตาลใหม่นะฮะปี สองพันยี่สิบหก นะครับราคา หกหมื่นสี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดก็สนใจนะก็สอบถามเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะก็สอบถามเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เพราะว่าแต่ละร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้บางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะฮะ แต่ที่นี่ก็ขายอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ หกหมื่นสี่ร้อย นะฮะเอารถไปขี่ได้เลยนะรอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ เพราะว่าของเราต้องเอาไปจดทะเบียนให้นะโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะฮะครั้งแรกจดทะเบียนก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ นี่ฮะสีนี้สวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ